ทาวน์โฮม สอง ชั้น หลังมุมห่างจาก Central Westgate เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น เป็นทาวน์โฮมที่อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาไลล็อกรัตนาธิเบศร์นะคะ ถึงแม้จะเป็นทาวน์โฮมมือสองนะคะ แต่เราทำการ renovate ให้ใหม่หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปูกระเบื้องลงจอดรถหน้าบ้านนะคะทำสวนหน้าบ้านใหม่นะคะทำบันไดใหม่ทาสีใหม่ เดินน้ำเดินไฟให้ใหม่ ชั้นหนึ่งจะเป็นโถงนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมี หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ แล้วก็จะมี หนึ่ง ห้องครัวนะคะ ซึ่งตัวห้องครัวเราทำการปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะ แล้วก็ทำตัวเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานให้ใหม่หมดเลยค่ะ พร้อมแสงธรรมชาติลงมาให้ได้เยอะขึ้นนะคะ เพื่อความสวยงามและไม่มืดจนเกินไปค่ะ ตัวโถงของชั้นหนึ่งนะคะ เราสามารถปรับเป็นห้องนั่งเล่นและห้องกินข้าวได้ภายในตัวเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นตัวชั้นสองนะคะ ตัวบันไดเนี่ยเราสามารถนอกได้นะคะ ซึ่งชั้นสองนะคะจะมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราก็แบ่งเป็นโซนแห้งกับโซนเปียกให้เรียบร้อยค่ะ ตัวห้องนอนเนี่ยเราสามารถเป็นห้องนอนใหญ่ได้ หนึ่ง ห้อง แล้วก็ห้องนอนเล็ก หนึ่ง ห้อง แล้วก็อีกห้องหนึ่งสามารถปรับเป็นห้องทำงานได้เช่นกันค่ะ หรือจะทำเป็น สาม ห้องนอนเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมีระเบียงค่ะ ตัวพื้นชั้นสองเราก็ทำการปูให้ใหม่เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมทาสีและติดตั้งโคมไฟค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ก็จะค่อนข้างอากาศถ่ายเทลมโกกนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยค่ะหันทางทิศใต้นะคะ แดดก็จะไม่ร้อนมากค่ะ รถยนต์สามารถจอดในบ้านได้หนึ่งคัน หน้าบ้านได้หนึ่งคันค่ะ